ฮัลโหล วันนี้มาที่ไอคอนสยามนะคะ วันนี้มาทำอะไรกันคะ
เราจะมาเดทกันนะคะ
วันนี้มาเดทกับเพื่อนนะคะ ที่ร้านเจมแล้วก็จองแบบว่าข้างนอกไว้ด้วยเพื่อ
ใช่แต่ว่าฝน
แต่ว่าฝนตก เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้นั่งข้างนอกไหมว่าฝนจะหยุดไหม ไปกันค่ะ ระหว่างที่เรารอไปกินข้าวนะคะ เราก็มาเดินเล่นไอคอนสยาม แล้วก็เขาก็มีฝั่งตรงข้ามด้วยที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ก็มีร้านอาหารมีนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายเลย วันนี้ก็มาถ่ายรูปของห้างด้วย ฝากติดตามด้วยนะคะหิวข้าวมากเลยสาว สาวบอกว่าอยู่ชั้น 4
จริงแล้วอยู่ชั้น6มันเป็นแพ็ค
เชื่อใจไม่ได้เลย
เดินย่อย
ช่วยใจอะไรไม่ได้เลย จุดนี้นะคะ และสรุปฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ก็คือ
ใช่แล้วเราจะได้นั่งข้างนอกไหม
เขาบอกว่าถ้าหยุดตกก็ได้ แต่ถ้าไม่หยุดก็
ไม่ได้
ตามนั้นค่ะ สรุปได้นั่งข้างนอกนะคะ ตอนแรกนั่งข้างใน แต่ว่าทุกคนดูย้ายมานั่งข้างนอกก็เราก็จะสู้ค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารกันนะคะ
เมนูที่เราสั่งนะคะ ก็จะมีสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนค่ะ มี pork chop สเต็กนะคะ และมีซุปผักโขม ในส่วนของหวานเราก็มี dark chocolate ครัวซองค่ะ ไส้เยิ้มๆเลย และยังมีช็อกโกแลตพรีเมียมช็อกโกแลตเย็นแบบ รสชาติดีมาก
วันนี้นะคะมาเดทกับเพื่อนนะคะ อุ้ยไส้แตกขนาดไว้นานแล้วยังกรอบ ไส้ทะลัก
สรุปไปนั่งข้างในนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หาที่เดทหรือว่าที่ทานข้าววิวสวยๆ กูก็แนะนำเลยเจมบูลองเชอรี่นะคะ ชั้น 6 ไอคอนสยามค่ะ มากันได้วิวดีมากๆ ระหว่างที่เรามารับเพื่อนสาวนะคะ ฝนก็ตกแล้วเพื่อนก็ลีลาหนักมากถ่ายรูปเล่นรอซะเลย ก็ยังไม่ออกมาอีกงงมากไม่รู้แต่งอะไรเยอะแยะ
哎呀， <laughs> 哎呀，怎么漂亮啊？ป๊าป๊าสวัสดี งงมากไอ้ยา ป๊าป๊า Oh my god โอ้โห
วันนี้นะคะก็มาเดทกับเพื่อน คนละสไตล์นี่คือเป็นเสื้อกับเกงวอร์มส่วนเราก็คือ เดรสหวานกรุบ